มาอีกแล้วครับ กุ้งมังกรน้ำลึก
เป็นกุ้งมังกรที่ไม่ค่อยพบญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นกุ้งมังกรที่หายากไม่คุ้นชินในตลาด ส่วนใหญ่เขาเลี้ยงในอควาเรียมไม่โชว์ว่ามันเป็นของหายากของน้ำลึกอะไรอย่างนั้น
แค่นั้นเลย เนื้อก็เหมือนปู นี่ lobster นะทุกคน
ใช่
สีสันหูสีนี่แบบ
เหมือนต้มพร้อมกิน
พี่แอบทำสีมาหรือเปล่า ตัวนี้คืออะไรครับพี่
ตัวนี้ถ้าใครดูเทปก่อนๆเรามีกุ้งมังกรน้ำลึกไปแล้ว
อันนั้นจะตัวสีเหลืองๆหน่อยนะ
เหลืองๆแล้วในเทปอ่ะพี่มีพูดว่ามีกุ้งมังกรน้ำลึกญี่ปุ่นเหมือนกันชื่อ HakoEbi มันคือตัวนี้เลย
อ๋อคือตัวนั้นน่ะเราได้จากประเทศไทยแต่ตัวเนี้ยคือมาจากญี่ปุ่น
ใช่ ตัวนี้เขาเรียก HakoEbi แปลว่า
โอ้
กุ้งกล่องเอบิก็คือกุ้งฮาโกะแปลว่ากล่อง
ขนาดเท่านี้ครับ ถ้าเป็น lobster ก็คือไซส์ปกติแล้วเนาะแต่แบบเนี้ยถือว่าเล็กหรือใหญ่สำหรับกุ้งมังกรน้ำลึกพี่
ตัวนี้ถือว่าเล็กครับฮา HakoEbi ใหญ่ได้ถึงประมาณ3โล
เล็กนะ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ยตัวนี้ 5-6 ขีดเองเล็กๆใช
เรียกว่าได้อีก5เท่าของตัวนี้
่
ตัวที่เราเคยได้มาทุกคนกุ้งมังกรน้ำลึกอะตัวแรกสุดที่ได้ที่พี่ออฟได้มาเลยนะที่บริจาคไปก่อนนะ
ใช่แต่ มันไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายนี่แค่ลำตัวนะขนาดนี้
ถืออย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยหางคือติดเขียงแล้วอะคือใหญ่มาก
นี่ถือว่าเบบี้มากๆถ้าพูดตามตรง
กุ้งมังกรน้ำลึกเนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่ามันอยู่ในระดับน้ำประมาณ70ถึง120ตัวนี้นะครับไม่ใช่แบบของบ้านเราบ้านเราจะอยู่ลึกกว่านั้นกุ้งที่เป็นกุ้งน้ำลึกจริงๆอ่ะหนวดจะสั้นเนื่องจากว่ามันไม่ต้องใช้หนวดในการป้องกันตัวอะไรเท่าไหร่ละระดับน้ำลงไปประมาณนั้นไม่ค่อยมีนักล่าที่มาล่ามันเท่าไหร่
ครับ ไม่มีใครมายุ่งแหละว่าง่ายๆ
ใช่ไม่ค่อยมีใครมายุ่งมันหากินเศษอาหารก้นทะเล
ครับ
หนวดของมันจะสั้นแล้วก็ใหญ่แล้วก็หนาเพื่อที่จะใช้แบบแหวกทางเดินอะไรของมันมากกว่าเพราะว่าแสงมันค่อนข้างจะลงไปไม่ถึง
ซึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทานกันไหมครับพี่
ตัวนี้เป็นกุ้งมังกรที่ไม่ค่อยพบตลาดอ่ะมีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ไม่ได้เป็นที่นิยมไม่ได้มีปริมาณถ้ามีคน
หรือว่าเขาไปทำอะไรกัน
request ก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ก็เหมือนกับพวกของที่ผมบอก B class A class อะไรอย่างนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวที่ญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นกุ้งมังกรที่หายากไม่คุ้นชินในตลาด
ราคาเขาเนี่ยถือว่าเป็นยังไงพี่
ไม่แพง
เพราะว่ามันไม่ได้มีหาได้เรื่อยๆเนาะ
ใช่ เนื่องจากว่ามันเป็นกุ้งที่ไม่มีความต่อเนื่องนะครับไม่ได้มีความนิยมคนไม่ได้รู้จักมันจึงเป็นกุ้งที่ราคาไม่แพงมากถ้าเทียบกับอิเซเอบิตัวนี้ก็จะถูกกว่าแหล่งประมงก็อยู่นางาซากิชิซุโอกะอะไรอย่างนั้นอยู่ไม่ไกลจากฝั่งมากเท่าไหร่
ครับ แล้วทางญี่ปุ่นเขามีเก็บข้อมูลเรื่องของเจ้าตัวนี้ไว้เยอะมากน้อยเพียงไงแค่ไหนครับพี่
ส่วนใหญ่เขาเลี้ยงในอควาเรียมไม่โชว์ว่ามันเป็นของหายากของน้ำลึกอะไรอย่างนั้นสังเกตว่าที่มาของคำว่าฮาโกะที่เป็นกล่องเนี่ยก็คือมันจะมีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันเปลือกเขาอะจะหนาลองเคาะดูหนาและแข็งกว่ากุ้งมังกรปกติ
แค่นั้นเลย โอ้โห นี่คือถ้ามันบางนะมันจะต้องก้องก้องแก้งแก้งใช่ไหมแต่ด้วยความแน่น
ถ้ากุ้ง มันเหมือนเปลือกหอยเลย ความแข็งของเปลือกเขาหนามากนะครับ
พี่อ๊อฟว่าทำไมสีเขาเนี่ยถึงแตกต่างจากของที่บ้านเรา
ที่ออกแดงอ่ะก็อย่างสัตว์น้ำลึกหลายๆชนิดนะครับพยายามจะผันตัวเองให้เป็นสีออกแดงเพราะว่าเฉดสีแดงเนี่ยจะหายไปตามระดับความลึกก่อนฉะนั้นถ้าในระดับน้ำ100กว่าเนี่ยมองกุ้งตัวนี้จะเป็นสีเทาๆกลืนไปกับพื้นทำให้มองเห็นมันยากถ้าดูจริงๆอ่ะใต้ท้องมันจะเป็นอีกสีหนึ่งจะเป็นแบบ
ลองพลิกดู
เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยขาวๆเห็นไหมใต้ท้องจะขาวๆ
ซึ่งตัวนี้จะถูกปรุงเป็นเมนูอะไรครับพี่วันนี้
วันนี้ก็ง่ายๆเนื่องจากมันเป็นกุ้งน้ำลึกสัตว์น้ำลึกจะมีน้ำในเนื้อเยอะนะครับรอบนี้ก็เลยว่าจะลองอบเกลือ
ครับ
แต่ก็คืออบด้วยการเอาเกลือพอกไปทั้งตัวเลยแล้วค่อยอบ
มาแล้วนี่ทำไมตอนแรกมันสีส้มออกมาเป็นสีขาวครับเนี่ย
เกลือครับ <laughs> เกลือ
<laughs> อ่ะลุยเลยครับต้องกินยังไงครับเนี่ย
โอเค กระเทาะเกลือกันก่อน
อันนี้คือเราก็เอาเกลือพอกไปเฉยๆเลยครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็อบ
ไปอบ เราจะมีการห่อด้วยสาหร่ายคอมบุก่อน
มันจะเค็มไหมครับเวลาเราพอกเกลือไปเยอะๆแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
ไม่เค็มครับหนึ่งคือมันอยู่ในเปลือกเนอะแล้วก็เรามีสาหร่ายรองไว้นิดนึงแต่ว่าเกลือเนี่ยมันจะดูดความชื้นออกทำให้เนื้อมีความกระชับส่วนสาหร่ายที่มันห่อเนี่ยมันจะมีอาการหอมขึ้นมานิดนึงเพราะว่าสาหร่ายพอโดนความร้อนเนี่ยมันก็จะหอม
ว้าว ว้าว ตัด
เชื่อไหมว่าตั้งแต่รู้จัก HakoEbi มานะไม่เคยขายได้เลย
<laughs> เพราะว่าอะไร
ไม่เคยเอามาขายเลยตอนนั้นเอามาสั่งซัพพลายเออร์มาก็เก็บไว้คือตื่นเต้นได้ของเจ๋งมาเก็บแล้วก็ลืมสุดท้ายก็เอามาทำกินเองคุณดูเนื้อเขาสิครับ
หูยส้มมาเลยกุ้งพวกนี้มันจะมีมันในหัวกุ้งไหมครับพี่อ๊อฟ
มีแต่น้อยครับ
ไม่ได้เหมือนพวกกุ้งแม่น้ำขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่เนื้อเขามีความเป็นน้ำแล้วก็มันในหัวมีปริมาณน้อยแล้วก็เนื้อเขาทำสุกเนี่ยถ้าเป็นเมนูต้มเนี่ยมีคนเขาว่าว่ามันจืดก็เลยไม่นิยมกันเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็นกุ้งอีกตัวหนึ่งที่เป็นทรัพยากรที่ก็ควรเอามาสร้างให้มันเกิดประโยชน์
อืม หัวแบะหัวแบะหัว
มา
พร้อมรับประทานดูท่อนบนเนี่ยเหมือนปูมากกว่ากุ้งนะพี่
เหมือนกระดองปูชิมเลย
แต่ว่าข้างล่างอ่ะเดี๋ยวต้องลองชิมดูหางก่อนไหมทางปลายๆก่อนไหม นี่ lobster ลายต้องมีอย่างนี้
เนื้อมันมีความซุย กลิ่นก็
กินเหมือนปู
กลิ่นเหมือนปูมากกว่าเป็นกุ้ง จิ้มเกลือ
เนื้อก็เหมือนปูเนื้อหวาน มีกลิ่นเฉพาะตัว
กล้ามปู
texture เหมือนปูทุกคนปูเนื้อแน่นๆนะกลิ่นกุ้งมาปลายๆหน่อยเดียวแปลกนะ
มันเหมือนก้ามปูเวลาเรากินก้ามปูแล้วมันจะมีไอ้ก้ามไอ้ดำๆตรงปลายอะ texture อะ ปูมันก็จะมีความอย่างถ้าเรากินปูทะเลใช่ไหมครับตรงที่เป็นเนื้อภายในอ่ะมันก็จะมีความเป็นริมๆนุ่มๆหน่อยแต่เนี่ย texture เป็นเหมือนกุ้งมังกร แต่กลิ่นกับรสชาติอ่ะคือปูทะเลเลย
ใช่
ส่วนของกล้ามด้วยนะหรือใครเคยกิน lobster พวก Canadian lobster อ่ะกล้ามมันก็จะอะไรคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่ากลิ่นนั่นก็ยังเป็นกลิ่น
อารมณ์นั้น
Canadian แต่เนี้ยกลิ่นปูเลย
อันนี้แปลก
อืม
เพราะหน้าตาเนี่ยคือเรารายการเราก็ถ่ายที่มันเป็น lobster เราใช้คำว่า lobster แล้วกันเนาะ
อืม
มาเยอะแล้วตั้งแต่แบบกุ้งคิงคอง
ใช่
สีดำสีแดงหรือว่ากันไปอันนั้นน่ะรสชาติเนี่ยเป็นกุ้งมีกลิ่นปูนิดหน่อยแต่อันเนี้ยนำมาเป็นปูเลย
มาปูมาก่อนเลย
ปูตั้งแต่เราก้มลงไปดมอ่ะทุกคนแบบหยิบเนื้อขึ้นมาดมเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยยิ่งชัดเข้าไปใหญ่
อืม ใช่
สมมุติแบบไม่ต้องมีแบบเซนส์ในการกินอะไรเยอะแยะมากมายนะกินก็ไปเฉยๆเนี่ยคนก็จะบอกว่าเนี่ยคือเนื้อปูไม่ใช่เนื้อกุ้ง เราลองตรงที่มีมันนะพี่
ลองมันดู อือหือ
ยังเหมือนมันกุ้งอยู่ แต่ว่า รสชาติไม่ได้แบบหอมหวนชวนทานขนาดแบบเหมือนกุ้งแม่น้ำขนาดนั้นนะเพราะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าพวกนี้มันไม่ใช่จุดเด่นของเขานะพี่นะมันมีความมันมันมีความสังกะสีหน่อยๆพี่ว่าไง
พี่ว่าเหมือนไข่ปูอะเวลาทำไข่ปูแบบไม่ค่อยสุกอะ
ที่มันเหลวๆหน่อยใช่ไหม
เหลวๆอะมันไม่เหมือนมัน
ไม่เหมือนมัน
คือมันอะมันเรานึกถึงมันกุ้งแม่น้ำ
ใช่อันนั้นมันจะแบบนวลๆ
ใช่มันจะนวลๆแต่เนี้ยมันมีความหนืดๆเหมือนไข่ยางมะตูมเหมือนเวลาเราอบปูหรือว่าเรานึ่งปูต้มปูเนี่ยแล้วไข่มันไม่สุกเท่าไหร่มีความหนืดๆอะไร
ใช่
texture มันออกทางเหมือนไข่ยางมะตูมอย่างนั้นอะ
ผมว่าเขาดูมีสายพันธุ์มีความเกี่ยวข้องกับความเป็นปูมากกว่ากุ้งอีกนะถ้าดูในภาพรวมทั้งหมดแล้วนะจากรสชาติของเนื้อจาก
ถ้าถามว่าที่ญี่ปุ่นเขาไม่นิยมอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้มีปริมาณถึงมันจะขึ้นมาตัวสองตัวในแต่ละวันอะไรเงี้ยคนไม่ค่อยรู้จักหน้าตามันแปลกแล้วก็เอาง่ายๆอีกเรื่องหนึ่งนะหนักกิโล
แล้ว
เปลือกหนามาก
เนื้อไม่ได้มีเยอะเลยเนี่ยดูดิพอเปิดมาเนี่ยหัวนี่แบบกว้างมากนะแต่ว่าเนื้อมีอยู่แค่เนี้ยนี่ขนาดเราเอาทั้งตัวอบเลยนะไม่ได้แบ่งไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลย
ใช่ นิดเดียวใช่ อืม ถามว่าเค็มไหม
ผมว่าไม่ได้เค็มขนาดนั้นนะมีความเค็มนิดๆพอเหมือนแบบเกลือมันไม่ได้เข้าไปอ่ะมันเป็นการชูอันนี้ออกมามากกว่า
อืม ใช่ แล้วอย่างที่บอกว่าใช้เกลือพอกเนี่ยแล้วก็ใช้กลิ่นหอมของสาหร่ายที่อบเนี่ยมันก็แค่ช่วยกระตุ้นให้ความน่ากินแล้วก็เกลือ absorb เอาน้ำส่วนเกินออกแค่นั้นเองมันไม่ได้เค็ม
แต่ตัวเนื้อออกมามันยังแบบกำลังดีอยู่เลยเนาะ อีกหนึ่ง lobster ที่มาเยือนในรายการเราเนาะ
ใช่
วันนี้เรานำมาจากต่างประเทศบ้างจากที่เราเห็นจากของไทยมาเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วปกติแล้วพวกนี้มันอยู่ในฤดูไหนพี่
ปลาน้ำลึกไม่มีฤดูครับ
ไม่มีฤดูเพราะว่าเราจะยังไม่ได้มีข้อมูล
ใช่
ในการเก็บว่าเขาเป็นยังไงมั่ง
คือพออยู่ในระดับน้ำที่ลึกเนี่ยอุณหภูมิกระแสน้ำอะไรมันเสถียรมันนิ่งมันจะไม่มีการแปรปรวนเท่าไหร่แล้วก็กระแสน้ำไอ้น้ำลึกเนี่ยมันเชื่อมต่อกันทั่วโลก
ครับ
ฉะนั้นบางทีปลาในบ้านเรากุ้งในบ้านเราก็มีเหมือนกับญี่ปุ่นเหมือนกัน
วันนี้ก็เป็นการเปิดโลกเปิดประสบการณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะของ lobster ตัวนี้ไงขอบคุณพี่อ๊อฟมากครับ
ครับ
ที่พามาเจอ เจ้าตัวนี้หน้าตานะ lobster แท้ๆเลยแต่กินเข้าไปเนี่ยโอ้โหปูชัดๆ
มีความปูนิดหนึ่ง
<laughs> ใครชื่นชอบสายปูสายกุ้งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลแล้วกันเนาะให้คุณได้แบบเผื่อวันหนึ่งคุณบังเอิญเดินไปเจอที่ญี่ปุ่นเนาะไปเที่ยวต่างๆก็ลองดูว่าสิ่งที่เราพูดมันจริงไม่จริงมากน้อยแค่ไหนแต่ว่านี่เราพูดจากสิ่งที่เรากินตรงนี้เลยเนาะ
อืม
ส่วนสัปดาห์หน้าๆหรือ episode หน้าเราจะพาไปเจอกับตัวอะไรแปลกประหลาดขนาดไหนกดติดตามกันไว้ครับเรามีลงสัปดาห์เว้นสัปดาห์ในช่วงวันอังคารยังไงฝากติดตาม Sauce ใต้สมุทรของเราด้วยครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ